สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงรายละเอียดเล็กๆเกี่ยวกับ3ภัยพิบัตินะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปนะครับและมันอาจจะนำไปสู่ความจริงที่เรียกได้ว่ามันจะเปลี่ยนทุกอย่างของความเข้าใจเกี่ยวกับกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรของเราไปเลยก็ได้นะครับหรือไม่ถ้าทฤษฎีนี้นะครับผมมันไม่เป็นจริงเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่ามันคือความผิดพลาดของอาจารย์โอดะนะครับผมเรื่องราวนี้มันเริ่มขึ้นได้ยังไงกันครับมันเริ่มขึ้นจากรูปนี้นั่นเองนะครับผมรูปนี้นะครับมาจากช่องการ์ตูนมังงะในตอนที่คินเนมอนเล่าเรื่องถึงประวัติศาสตร์ของวาโนะเรื่องของโอเด้งต่างๆเนี่ยให้กับพวกของหมวกฟางได้รู้ซึ่งในภาพนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนฉากย้อนอดีตไปแล้วด้านซ้ายเนี่ยก็คือไคโดถูกไหมครับเมื่อ 20 ปีก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็เป็น3ภัยพิบัติเมื่อ 20 ปีก่อนประกอบไปด้วยแจ็คคิงควีนนะครับผมก็เรียงกันไปเลยครับแจ็คอยู่ซ้ายสุดคิงอยู่กลางและควีนอยู่ขวาสุดนะครับผมแต่ก็มีคนไปสังเกตมานะครับว่า 20 ปีก่อนนะครับในภาคย้อนอดีตเองเนี่ยตัวของแจ็คเองนั้นก็ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาด้วยซ้ำหากเราย้อนไปดูในตอนที่ 970 เนี่ยนะครับผมเราจะเห็นแค่เงาของคิงมาจัดการกับไลโซและตัวของเดนจิโร่กับคันจูโร่นั้นก็ได้ปะทะกับควีนนะครับผมตัวของแจ็คไม่ได้มีวี่แววออกมาแม้แต่นิดเดียวเลยครับแต่ในรูปนั้นกลับมีแจ็คอยู่ด้วยหลายหลายคนนะครับผมก็มานั่งย้อนดูว่านั่นอาจจะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่แจ็คหรือเปล่าและตำแหน่งในกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดมีการท้าชิงตลอดทุกคนก็เลยตั้งสันนิษฐานมานะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในยุคก่อนเนี่ยนะครับผมแจ็คนั้นยังไม่ได้มาอยู่ในกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรและในรูปนั้นนะครับผมมันเรียงตำแหน่งกันอยู่นั่นเองครับว่าในรูปจริงๆแล้วซ้ายสุดเนี่ยคือคิงนะครับผมและตรงกลางคือควีนแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมขวาสุดก็คือแจ็คนะครับเท่ากับว่าชายที่อยู่ในด้านขวาสุดเนี่ยนะครับอาจจะเป็นชายผู้เคยได้รับตำแหน่งคิงคนก่อนก่อนที่คิงแห่งเพลิงไหม้นั้นจะมาได้รับตำแหน่งนี้แทนไปครับแต่หลายๆคนก็บอกว่าดูยังไงเนี่ยมันก็แจ็คชัดๆเลยยังไงก็เป็นแจ็คถูกไหมถ้าไม่ใช่แจ็คเนี่ยแล้วจะเป็นใครได้ล่ะครับผม อันนี้นะครับหากเราไปดูข้อมูลจริงๆของแจ็คเนี่ยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับผมตัวของแจ็คเนี่ยนะครับอายุอยู่ที่ 28 ปีครับแล้วในศึกครั้งนั้นเนี่ยนะครับผมที่เกิดขึ้นในยุคของโอเด้งมันเกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อนนะครับเท่ากับว่าในตอนนั้นแจ็คจะอายุ 8 ขวบและเข้ามาร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้แจ็คจะเป็น3ภัยพิบัติตั้งแต่เขา 8 ขวบเลยอย่างนั้นหรอหรือว่านี่เป็นแค่ความผิดพลาดของอาจารย์โอดะเท่านั้นนะครับผมซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ได้ตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่าถ้ามันไม่ใช่แจ็คเนี่ยนะครับผมมันอาจจะเป็นชายอีกคนหนึ่งที่ได้รับฉายาว่าราชาหรือว่าคิงเหมือนกันครับ ราชาแห่งความชั่วร้าย และเขาคนนี้ก็เป็นนักโทษระดับ 6 ในคุกอิมเพลดาวด้วยนะครับ ราชาแห่งความชั่วร้าย อาวาโลปิซาโลนะครับ ตัวของเขามีฉายาว่าราชาแล้วนะครับ และตัวของเขาเนี่ยก็ถูกจับอยู่ในคุกอิมเพลดาวก็หมายความว่าในระหว่างการต่อสู้ของไคโดเนี่ยนะครับผมสักตอนหนึ่งเนี่ยคิงอาจจะถูกจับไปนะครับผมทำให้ต้องหาคิงคนใหม่ขึ้นมาแทนก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะจากประวัติของไคโดเนี่ยตัวของไคโดเองอ่ะก็ถูกจับมาอยู่หลายครั้งเหมือนกันครับนั่นหมายความว่าเขาอาจจะสูญเสียลูกน้องไปในการต่อสู้ครั้งต่างๆ ที่เคยผ่านมาก็ได้ เพราะในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ได้บอกมาเองถูกไหมนะครับว่าตำแหน่ง3ภัยพิบัติเนี่ยนะครับผมก็ถูกท้าชิงได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดนั่นแหละครับผมก็เลยคิดว่าทฤษฎีนี้นั้นที่แบบว่าอาจจะฟังดูลมๆแรงๆหรือเปล่านะครับฟังไปฟังมาเนี่ยลองนั่งนึกดูดีๆก็เป็นไปได้นะครับหรือไม่นั่นก็เป็นความผิดพลาดเฉยๆว่าแจ็คมันเข้าร่วมมันเก่งอะไรขนาดนั้นตั้งแต่8ขวบเลยนะครับมันก็ฟังดูไม่น่าจะเป็นไปได้อะถูกไหมก็เลยทำให้ทฤษฎีนี้นะครับผมพอจะมีน้ำหนักขึ้นมา แต่อย่างไรก็ดีนะครับผมนี่เป็นแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นการยืนยันใดๆทั้งสิ้นนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์บอกมากันด้านล่างได้เลยนะครับผมคิดว่าทฤษฎีนี้นะครับมีความน่าเชื่อถือขนาดไหน พิมพ์กันมาจัดเต็มได้เลยนะครับผมแต่อย่าลืมนะครับว่าคอมเมนต์ให้สุภาพด้วยนะครับเราแค่มาคุยกันสนุกๆตามประษาคนรักการ์ตูนเท่านั้น ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ แต่ขอแบบด่าได้แต่อย่าแรงนะ ขอบคุณมากจริงๆ วันนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ